สวัสดีครับ ห้องเรียนเซียนจ๋อกับพี่มิกกี้และแนวโจทย์ A-Level คณิตประยุกต์ 2 ในวันนี้นะครับ พี่มิกกี้เนาะจะพาน้องๆนะครับไปเจอกับข้อสอบ Math 2นะครับที่บอกเลยว่าง่ายแต่หลายคนคาดไม่ถึงกันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข้อนี้เนี่ยมันจะง่ายและคาดไม่ถึงยังไง ไปดูกันเลยครับ
เด็ก 67 มามุงกันตรงนี้ก่อน พี่จ๋อเขาแจก mock exam ฟรีอีกแล้ว รอบนี้มากันแบบจัดหนักจัดเต็มกับ A-Level 9 วิชา ออกสอบโดยติวเตอร์ชื่อดังมากมาย แค่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบก็ทำได้เลยแบบฟรีๆ หลังจากทำข้อสอบเสร็จจะเห็นคะแนนและเฉลย ถ้าอยากดูเฉลยละเอียดขอแนะนำแพ็กเกจเรียนได้ถึงวันสอบ A-Level 2490 ได้ทั้งคลังข้อสอบได้ทั้งคอร์สเรียน คุ้มแบบนี้ต้องรีบแล้วนะ
โจทย์ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลและรากเนาะก็คือจะใช้สมบัติของกลนะครับแต่ว่าในที่นี้เนี่ยหลายคนนะครับอาจจะจำสมบัติของกลได้และสามารถใช้สมบัติของกลในการคำนวณตัวเลขได้เป็นอย่างดีแต่ข้อนี้นะครับสิ่งที่ต่างกันออกไปก็คือโจทย์นะครับมีลักษณะเป็นตัวแปรนะครับนี่เป็นตัวแปรแบบนี้นะครับเป็นตัวแปร ซึ่งตัวแปรนะครับมันจะต่างกับตัวเลขตรงที่น้องจะไม่ค่อยเห็นภาพเนาะนะครับซึ่งแล้วแบบเวลาเราไม่เห็นภาพเนี่ยแน่นอนเนาะเราก็จะไม่ค่อยนึกออกนะครับนึกไม่ค่อยออกว่าเฮ้ยมันถูกหรือว่ามันไม่ถูกยังไงนะครับมันไม่เหมือนกับตอนที่เราคิดเลขธรรมดาที่แบบมันเห็นชัดเจนนะครับเดี๋ยววันนี้เนาะพี่ก็จะบอกนะว่าเฮ้ยอ้าวแล้วถ้ามันเห็นไม่ชัดอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงกับโจทย์พวกนี้ดีนะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้เนาะก็ออกข้อสอบอยู่บ่อยๆด้วยเหมือนกันนะครับ อ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับเราดูกันไปเลยทีละข้อแล้วกัน ข้อแรกนะครับถ้า a เป็นจำนวนจริงลบแล้ว square root ของ a กำลังสองจะเท่ากับ a นะครับประโยคแบบนี้เนาะโจทย์แบบนี้นะครับสมบัติแบบนี้เนี่ยถ้าน้องๆจำได้นะครับน้องจะรู้ทันทีเลยนะครับว่า root ถอดออกมาเป็นบวกมี2ตัวถอดออกมา1ตัวถูกไหมเอ่ยแต่ระวังดีๆนะครับระวังดีๆเนาะพอมันไม่มีภาพแบบนี้เนี่ย เราก็จะไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยแล้วมันจะถูกได้ยังไงเนาะเพราะว่าถ้าเราทำปกตินะครับเหมือนตอนคำนวณธรรมดานะครับ root ของ a กำลังสอง เนาะเราเจอ root เจอกำลังสองเราเปลี่ยนเป็น ยกกำลังด้วยเศษส่วนได้นะครับนั่นคือ a ยกกำลังด้วย1ยกกำลังสองเนาะแล้วก็ทั้งหมดนะครับ root ก็คือยกกำลัง1ส่วน2ซึ่งจะเท่ากับ a กำลัง1นะครับนั่นก็คือเท่ากับ a นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผิดอย่างมากนะครับมันผิดนะครับทำไมถึงผิดนะครับข้อนี้นะครับชอบเอามามากเลยนะครับเอามาหลอกน้องๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ครับ a เป็นจำนวนจริงลบนะครับซึ่งถ้าน้องลองคิดตามพี่ดูนะครับ a เป็นจำนวนจริงลบเนาะดังนั้นฝั่งขวาของเรานะครับก็จะต้องมีค่าเป็นติดลบนั่นเองแต่กลับกันนะครับในทางซ้ายเนาะรูทนะครับรากที่2ยังไงก็มีค่าเป็นบวกเสมอ ดังนั้นนะครับหมายความว่าข้อนี้เนี่ยน้องใช้สมบัติเนาะหรือว่าไม่ต้องใช้สมบัติก็ได้ดูแค่ค่าบวกค่าลบของมันเราก็สามารถบอกได้เลยว่าข้อนี้ยังไงก็ไม่ถูกต้องถูกไหมเอ่ยนะครับแต่อ้าวแล้วหนูจะรู้ได้ไงล่ะว่าสมบัตินี้ทำไมถึงใช้ไม่ได้เนาะจริงๆแล้วนะครับถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะครับ สิ่งที่พี่แนะนำนะครับก็คือลองแทนเลขนะครับที่สอดคล้องกับโจทย์ไปเลยนะครับอันนี้เนาะลองแทนเลขดูนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับโจทย์บอกว่า a นะครับกอไก่เนาะ a เป็นจำนวนจริงลบนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ลองแทนด้วยตัวลบเนาะแล้วก็หลักการง่ายๆเลยนะครับก็คือเราอย่าไปแทนเลขที่คิดยากๆเราแทนด้วยเลขคิดง่ายๆนะครับอย่างเช่นลบ1ลบ2อะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถคำนวณได้ง่ายนั่นเองนะครับก็ลองแทนดูนะครับข้อกอไก่ นะครับเราลองแทนนะครับ a เท่ากับลบ1เข้าไปนะครับเราก็จะได้ว่านะครับ square root ของลบ1ยกกำลัง2นะครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยพอเห็นเป็นลบ1ยกกำลัง2มันกลายเป็นตัวเลขแล้วนะครับน้องก็สามารถคำนวณได้ง่ายเลยถูกไหมครับมีวงเล็บเนาะติดลบอยู่แล้วก็มีกำลังสองเราก็กำจัดกำลังสองก่อนได้กำจัดลบก่อนได้นั่นเองนะครับตัวนี้เนาะก็สามารถตัดลบทิ้งได้กลายเป็นอะไรครับกลายเป็น square root ของ1กำลังสองซึ่งเท่ากับ1นั่นเองนะครับสังเกตดูดีๆนะครับ a เท่ากับลบ1และเราได้ว่าเอ้ยถอด root ออกมาได้1แสดงว่าข้อนี้นะครับมันไม่เท่ากับ a นั่นเองดังนั้นเราสามารถสรุปได้เลยนะครับว่าประโยคแบบนี้นะครับถ้าจริงต้องจริงทุกตัวเลขอันนี้สำคัญนะครับสำคัญเนาะก็คือถ้ามันจริงนะครับถ้าจริงต้องจริงนะครับทุกตัวเลข อันนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งนะครับน้องแทนไปปุ๊บเฮ้ยมันไม่ถูกอะเราสามารถตอบได้เลยนะครับว่าข้อนี้เนี่ยมันผิดนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะถ้าน้องแทนแล้วมันบังเอิญใช้ได้นะครับน้องก็อาจจะเพิ่มความชัวร์ด้วยการแทนอีกตัวหนึ่งเข้าไปถ้าแทน2ตัว3ตัวแล้วมันยังได้อยู่หมายความว่าเลขของน้องเนี่ยอาจจะเป็นจริงนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยพอเราเห็นตัวเลขเนาะมันก็จะง่ายขึ้นมาในทันทีนะครับแล้วก็ไม่โดนหลอกแน่นอนครับทีนี้ก็ลองวิธีเดียวกันกับขอไข่เลยนะครับ ขอไข่โจทย์บอกว่า a เป็นจำนวนจริงนะครับแล้วรากที่3ของ ลบ a กำลัง3เนาะจะเท่ากับลบ a นะครับแน่นอนเนาะ a เป็นจำนวนจริงนะครับเราก็อาจจะลองแทนดูก่อนนะครับสมมุติว่าไม่รู้สมบัติน้องก็ลองแทนดูก่อนนะครับแทน a ก็อาจจะแทนหลายๆค่าก็ได้นะครับเป็นบวกมั่งเป็นลบมั่งนะครับเพื่อดูความแตกต่างของมันเนาะก็คืออ่ะพี่แทน a เท่ากับ1ดูก่อนนะครับเราก็จะได้ว่านะครับรากที่3นะครับของลบ a เนาะก็คือลบ1ยกกำลัง3นะครับ เป็นรากคี่นะครับแล้วก็ยกกำลังคี่ด้วยมีลบอยู่นะครับดึงลบออกไปข้างนอกได้นะครับก็กลายเป็นลบนะครับของ รากที่ 3 ของ 1 นะครับซึ่งเท่ากับลบ1นั่นเอง ซึ่งสังเกตดูนะครับว่าเฮ้ย a เป็น1นะครับลบ1เนี่ยมันก็คือลบ a นั่นเองดังนั้นเนี่ยเฮ้ยมันตรงอ่ะอาจจะถูกนะครับอาจจะถูกก็ลองแทนอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับเพื่อความสบายใจของเราเนาะก็แทนเข้าไปนะครับ a เท่ากับลบ1นะครับก็ลองแทนดูนะครับ square root ของ ลบ a เนาะคือลบของลบ1ก็ได้เป็น1นะครับกำลัง3เนาะแล้วก็ใส่รากที่3ไปนะครับจากนั้นนะครับน้องก็คำนวณมานะครับมันก็จะเท่ากับ1 ซึ่ง1เนี่ยมันก็คือลบของลบ1นะครับซึ่งเท่ากับลบ a นั่นเองนะครับ ซึ่งสังเกตดูเนาะก็ยังตรงอยู่นะครับเนี่ยแสดงว่าข้อนี้เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่ถูกต้องนั่นเองซึ่งนะครับเราก็ไปดูสมบัตินะครับไปดูสมบัตินะครับมันก็เป็นจริงนะครับเพราะว่ารากคี่เนี่ยเราจะได้ว่าเครื่องหมายมันเหมือนเดิมนะครับเครื่องหมายเหมือนเดิมเนาะตัดกันนะครับเครื่องหมายเหมือนเดิมทั้งรากคี่แล้วก็กำลังคี่แบบนี้นั่นเองนะครับถัดมานะครับข้อคอควายนะครับก็เช่นเดียวกันเลยนะครับข้อคอควายเนาะอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่น้องอาจจะต้องรู้นะครับก็คือ a เป็นจำนวนจริงบวกนะครับแล้วก็รากที่4นะครับเป็นจำนวนจริงของ a จะมี4รากนะครับก็ลองทำแบบเดียวกันนะครับอย่างเช่น เราอยากได้รากที่4ถูกไหมครับเราอยากได้ตัวที่มันถอดรากที่4ได้น้องตอนน้องแทนนะครับน้องอย่าแทนด้วยตัวที่มันแบบเป็นเลขทั่วๆไปแทนด้วยเลขที่มันถอดรากที่4ได้อย่างเช่น1นะครับหรือว่า2กำลัง4อะไรอย่างนี้นะครับก็คือ16นั่นเองนะครับก็ลองแทนดูนะครับลองแทน a เท่ากับ1เหมือนเดิมนะครับคิดเลขง่ายนะครับโอ้โหสบายเลยนะครับเราก็ได้ว่าอะไรเนี่ยรากที่4นะครับของ1คืออะไรนะครับรากที่4ของ1เนาะนะครับรากที่4ของ1นะครับมันก็คืออะไรนะครับก็คืออะไรที่ยกกำลัง4แล้วได้1นะครับมี2ค่านะครับก็คือจะมี1และลบ1นั่นเอง นะครับดังนั้นนะครับอันนี้เนี่ยก็ระวังดีๆนะครับไม่ใช่มี4รากเนาะมันมีแค่2รากนะครับและมีข้อ1เป็นเท็จดังนั้นเราก็เลยได้ว่าอันนี้ก็เป็นเท็จไปเลยนั่นเองนะครับ ก็สรุปคำตอบนิดนึงเนาะมี2ข้อที่ผิดนะครับมีข้อเดียวที่ถูกคือข้อขอไข่นะครับดังนั้นเราก็เลยต้องตอบข้อ2นะครับที่บอกว่าขอไข่ถูกข้อเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับโจทย์ที่เป็นตัวแปรแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งกังวลลองแทนเลขดูก่อนเนาะให้ที่มันสอดคล้องกับโจทย์นะครับน้องจะสามารถตรวจสอบค่าของมันได้ง่ายๆเลยครับ